เอาละครับวันนี้ผมมีอะไรดีๆมาให้กับเพื่อนๆครับสำหรับโปรโมชั่นโยกะ Global Over Top Up ครับรับเติมแพ็กนะครับผมเราจะเห็นแพ็กแรกแพ็กรายเดือนครับ108 บาทเท่านั้นเอง เราจะเห็นราคาฝั่งซ้าย 300 ตำลึงเนี่ยเราจ่ายแค่ 130 บาท และเราจะเห็นแพ็กใหญ่ล่าสุดนะครับ 6,600 ตำลึงเนี่ยเราจ่ายแค่ 2,400 บาทนะจากราคาในเกม 6,600 ตำลึงเนี่ยถ้าเราเติมเองเราจะจ่าย 3,350 บาท แต่ถ้าเติมกับ Over Top Up ครับ เราจ่ายแค่ 2,400 บาท บอกเลยว่าดีกว่าที่เราจะไปเติมเองครับ Over Top Up รับเติมแพ็คครับผมเอาละครับกลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาต่อกันจาก EP ที่แล้วนะครับ ที่ผมได้ทำการทำคลิปหรือคอนเทนต์นะครับเกี่ยวกับการ์ด 3 ดาวออกไปนะสำหรับ Ragnarok Labyrinth นะครับ แล้ววันนี้ผมจะทำการ์ด 4 ดาวนะครับ ว่าการ์ดตัวไหนบ้างเนี่ยที่มันสามารถเก็บแล้วเอาเข้ากับตัวละครหรือสายตัวละครตัวเองเนี่ยไปได้ไกลที่สุดนะครับ คือถ้าผมพูดในคลิปก่อนหน้านี้ว่า 3 ดาวเนี่ยคือใช้ช่วงเริ่มต้นนะครับว่าถ้าเรามีการ์ดพวกนี้เหมาะกับอาชีพเราใส่การ์ดตัวนี้ออกไป มันก็จะเป็นตัวแบกนะครับให้เราได้ในช่วงต้นเกม แล้วทีนี้การ์ด 4 ดาวเนี่ยคือมันจะเป็นการ์ดที่ค่อนข้างเริ่มหายากแล้วครับ แล้วมันเริ่มมีการนะครับเอาการ์ดเนี่ยเข้าไป trade ขายกันแล้วนะครับ แล้วเราก็ต้องทำการดึงของในตลาดหรือเราจะไปฟาร์มแล้วก็ drop มาเองได้นะครับ แล้วมันจะมีการ์ดอะไรบ้างที่เข้ากับสายตัวเองที่เราจะเล่นนะครับผมสำหรับการ์ดตัวนี้นะการ์ดหนูนะครับ การ์ดหนูนี่ก็ไม่เชิงว่า work เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมจะเอามาพูดในเชิงว่าถ้าใครจะเล่นสาย mage ละกันนะ ส่วนใหญ่ก็คนที่เล่นสาย mage นะจะเล่นสายนี้นะครับ เพราะว่ามันให้ M Attack เป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองเนาะสำหรับการ์ดตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้ M Attack ด้วยนะ มันก็จะดีหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่เชิงว่าดีที่สุดนะ การ์ดต่อมานะครับก็คือต้นไม้นั่นเองครับ ต้นไม้เนี่ยบอกเลยว่าคนส่วนใหญ่ที่เล่น wizard นะครับ จะดึงเลยนะ เวลาเห็นในตลาดนี่ดึงเลยครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้มันให้ skill cooldown นะครับ ถ้าใครเล่นแบบสาย cooldown นี่โอ้โหอย่างชอบนะครับ ถ้าเห็นแล้วก็ดึงเลยเนาะดึงแล้วมายัดนะครับ ยัดใส่ตัวเองได้ใส่ศาสตร์ skill รัวๆนะครับ อันนี้ก็คนที่เล่นสายลด cooldown นะ โอเค เรามาดูตัวต่อมานะครับสำหรับเจ้าตัว Bigfoot Bigfoot ก็ไม่ว่าจะเป็นในเวอร์ชันไหนๆนะครับ เจ้าตัว Bigfoot มันก็จะเป็นการ์ดเลือดนั่นเองครับ ถ้าเราเอาใส่ในเลือดนะครับ แต่ตัวนี้ในเวอร์ชันนี้นะครับ ถ้า ใครที่เน้นไปทาง PVP หรืออะไรนะครับผมถ้าเราเอาไปใส่เนี่ยเราก็จะทนก็คือบรรทัดล่างเนี่ยมันจะให้ในตัวของแรง damage นะครับถ้าเราใส่ยัดเข้าไปไปเล่น PVP เวลาเราเจอธนูแรงๆนะครับตัวแรงๆเนี่ยเราถ้าเวลาเราจะบวกกับธนูแรงๆเนี่ยเราถึงจะเอาอยู่เราต้องมีการ์ดพวกนี้นะครับถ้าเป็นการ์ดบิ๊กฟุตเนี่ยถ้าเรามีก็ใส่เข้าไปเล่น PVP ได้นะครับผมเรามาดูการ์ดตัวนี้นะครับสำหรับชอนชอนนะครับชอนชอนการ์ดเนี่ยเป็นการ์ดที่ค่อนข้างที่จะใครเห็นในตลาดก็ดึงเลยนะครับเพราะว่า เป็นการ์ดสาย SPD นะครับหรือโจมตีไวนั่นเองนะถ้าใครที่ชอบเล่นสายตีไวนะครับผมคิดว่าเพื่อนๆอาจจะดึงกันนะครับสำหรับการ์ดนี้แล้วก็เป็นการ์ดที่ค่อนข้างที่จะมีมูลค่านะครับผม ให้อะไรบ้างนะครับM Attack เนี่ยเราตัดออกไปก็ได้นะครับถ้าเราแบบไม่ใช่สายวิสาหรืออะไรนะเราตัดออกไปได้แต่สิ่งสำคัญก็คือมันให้ AGI ครับผม ซึ่ง AGI เนี่ยกับAttack Speed เนี่ยมันตามกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าค่าเนี่ยเวลาเราอัพออกมาเนี่ยมันก็จะเชื่อมโยงกันระหว่าง AGI กับ Attack Speed นะครับผมยิ่งเราอัพAGI เยอะเราก็จะได้ Attack Speed มาเยอะขึ้นเท่านั้นแล้วก็ Attack Speed ที่มันให้ก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับมันจะทำให้เราตีไวได้มากๆนะครับตีไวได้มากขึ้นด้วยเนาะสำหรับการ์ดนี้นะครับ มาดูการ์ดต่อมาครับสำหรับ Dragonfly นะครับ Dragonfly เนี่ยก็จะ คล้ายๆกันเลยครับกับการ์ดชอนชอนนะครับผมเป็นน้องก็ได้นะเป็นน้องก็ได้เพราะว่า Attack Speed นั่นเองครับผมในการโจมตีไวเนี่ยให้เป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมแล้วตัวต่อมาเนี่ยตัดออกเลยก็ได้นะสำหรับที่เป็นให้ค่าเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับเวลาเราใส่เข้าไปสายโจมตีไวเนี่ยชอบมากๆนะครับสำหรับการ์ด2การ์ดนี้นะการ์ดหมาป่านะครับการ์ดหมาป่านี่เหมาะกับอะไรมากที่สุดนะครับเราดูค่าไปแล้วนะครับถ้าเราเห็นค่าแล้วมันก็จะมี Attack แล้วก็ Attack ที่ให้เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Crit Damage ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะก็ สายไหนที่ค่อนข้างที่จะใช้แล้วคุ้มนะครับน่าจะเป็นแอดนะ แอดสาย cri เนี่ยก็แรงมากๆนะครับผมนะถ้ายิ่งเรา ทำในช่วง late game นะครับยิ่งทำค่า ที่เป็น Attack สูงๆเนี่ยโอ้โหยิ่งเห็นผลนะครับผมเจ้าตัวผีกระดูกนะครับ Skeleton Card นะตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันครับผมเพราะว่าก็มี cri นะครับ Critical Rate นะครับแล้วก็ Attack ให้มาด้วยนะถ้าเป็นนักธนูเนี่ยก็ถ้าชอบถ้าเล่นสาย cri นะครับก็ การ์ดนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับแต่ถ้าแบบเป็นแอดนะครับแอดเนี่ยก็เล่นสายนี้เหมือนกันนะครับอีกตัวต่อมานะครับตัวนี้เลยนะครับเป็นมีมาเพื่อนักธนูโดยเฉพาะ สำหรับการ์ดนี้นะครับมัมมี่การ์ดนั่นเองครับผม นักธนูเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเห็นการ์ดนี้คงต้องควักตังตัวเองนะครับเพื่อเอามาเป็นเจ้าของให้ได้นะครับเพราะว่าเราดูจากค่านะครับมันมี Attack ให้กับเราด้วยแล้วก็ค่า Dex นะครับแล้วก็ฮิตนะครับผมซึ่ง 2 ค่านี้มัน balance กันนะครับยิ่งเราอัพ Dex เยอะๆนะครับฮิตเราก็จะยิ่งได้เยอะมากขึ้นแล้วฮิตที่การ์ดตัวนี้ให้ออกมานะครับมันก็เป็นฮิตที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ 2.75% ถึง 5% เนี่ยคือมันจะ ดีโคตรๆนะครับออกมาเพื่อนักธนูโดยเฉพาะนะครับสำหรับการ์ดนี้นะมัมมี่นะครับผมตัวต่อมาผมไม่พูดละกันนะครับผมตัวนี้เนาะก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับโพลิงเนาะแล้วก็เจ้าตัวปูก็ไม่ค่อยมี ประโยชน์เท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ามัน คืออย่างที่เราเห็นแหละครับธาตุน้ำเนาะ วิธาตุน้ำคนก็ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะครับผม อ่ะเรามาดูเจ้าตัวลิงดีกว่าครับลิงเนี่ยก็มีความน่าสนใจตรงที่ว่ามันให้ค่า attack speed มันให้ค่า attack นะครับ damage เนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ 0.75 ถึง 1.25% นะครับเจ้าตัวลิงการ์ดนะก็ถ้านักธนูได้มาก็ดีนะครับเพราะว่ามันเพิ่ม damage ให้เป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะไม่ค่อยได้ดูการ์ดอะไรมากมายนะครับตัวนี้ก็คือสามารถตัดออกไปได้เลยนะโฟกัสไปที่ตรง skill cooldown แล้วกันนะถ้ามี skill cooldown เนี่ยผมคิดว่า ใครที่เล่นสาย cooldown นะครับน่าจะดึงเลยนะสำหรับการ์ดตัวนี้ก็มีค่าเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าถ้าให้ดีจริงๆก็เป็นสาย wizard นะครับถ้าเอามาเล่นเนี่ยมันจะเหมาะมากเพราะว่ามันให้ M Attack ด้วยนะ Mobster นะครับสำหรับการ์ด Mobster เนี่ยเหมาะกับอะไรนะครับผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเหมาะกับสายแอดมากกว่านะครับสายแอดสาย cri นะเพราะว่ามันมีตัว skill ให้กับเราด้วยนะครับเราจะเห็นค่าว่ามันจะมี Attack แล้วก็ Crit Damage แล้วก็ตัวนี้นะครับ Cross Impact นะครับซึ่งมันเป็น skill ที่อาจจะตีแบบไวมากขึ้นนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายแบบสายกายภาพเลยแหละนะครับถ้าใครเล่นแบบสายกายภาพจริงๆอ่ะคือการ์ดนี้นะครับจะเหมาะที่สุดนะเพราะว่าเป็นการ์ดที่มี skill ให้กับเราด้วยนะครับตัดออกเลยก็ได้นะครับตัวนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับตัวนี้ดีกว่านี่สำหรับการ์ดตัวนี้นะครับ ค้างคาวนะครับค้างคาวเนี่ยเป็นการ์ดที่ยอดฮิตมากๆนะครับสำหรับหลายๆคนเลยทีเดียวครับเพราะว่ามันเป็นการ์ดฟาร์มนะครับสามารถใช้ฟาร์มเนี่ยสบายเลยนะครับหรือใช้ไป PVP ก็ได้นะเพราะว่านะครับผม เจ้าตัวการ์ดตัวนี้มันมี skill ของการดูดเลือดนั่นเองครับนี่ก็จะมีเจ้าตัวนี้นะอันนี้ก็จะเป็นการตีแล้วดูดเลือดนะครับแต่ว่ามันก็จะมี cooldown ด้วยนะเวลาตีนะครับผมตีก็ 14.5 นะในเซิร์ฟนี้นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟ NFT เนี่ย จะค่าเหมือนกันหรือเปล่านะครับ นี่แล้วก็อีก skill หนึ่งนะครับก็ดูดเลือดเหมือนกันเลยโคตรโหดนะครับดูจาก HP เดนนะครับที่มันสามารถดูดเลือดได้ก็คือ damage 60% นะครับจากการดูดเลือด 1 ครั้ง แต่มันก็จะมี cooldown นะครับ 20 วินาทีนะครับในการ cooldown ต่อครั้ง งั้นแสดงว่านะครับถ้าเราอัปเกรดนะครับถ้าเราตีไปเนี่ยถ้ามันไม่ดูดเลือดนะครับมันก็คือเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับปุ๊บ ถ้าเรายิ่งอัพนะครับอัพ skill ข้างล่างเนี่ยให้มันตัวนี้ให้มันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการติดมากขึ้นนะครับเราก็จะสามารถดูดเลือดได้ไวมากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะ cooldown 20 วิแล้วก็มาตีใหม่ตีใหม่ตีใหม่นะครับแล้วถ้าเปอร์เซ็นต์ตัวนี้สูงๆนะครับมันก็จะติดดูดเลือดไวนะครับหลังจากที่หมด cooldown 20 วิไปนั่นเองนะซึ่งการ์ดตัวนี้ก็บอกเลยว่าเหมาะกับอะไรนะครับเหมาะกับวิไฟนั่นเองเพราะว่ามันให้ damage ไฟ damage นั่นเองครับตรงนี้นะถ้าใครเล่นสายวิไฟนี่บอกเลยว่าโอ้โหมันจะโหดๆขึ้นมาหน่อยนะครับโหดๆขึ้นมาหน่อยละกันนะยิ่งตัวมันก็โหดอยู่แล้วนะสำหรับวิไฟนะครับ <laughs> คนพูดก็หนาหูกันนะครับว่าภาคนี้ วิไฟนะครับจะมาแรงมากๆนะแล้วก็ถ้าได้การ์ดตัวนี้มามันก็จะเป็นไฟ damage นั่นเองครับที่จะเพิ่มให้นะครับผม Orc Archer นะครับซึ่ง Orc Archer ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับ Archer เป็นการ์ดที่เหมาะที่สุดที่ใส่แล้วคุ้มที่สุดก็คือนักธนูนั่นเองครับซึ่งนักธนูก็คือ skill ตัวนี้นี่เองครับผมเป็น skill ธนูโดยเฉพาะนะครับเล่นธนูก็ น่าจะต้องมีติดตัวแล้วครับผมเอาไว้ลง rank ได้นะครับไปเล่น PVP นี่โอ้โห ดูดิมันให้ damage rank ด้วยนะครับ อันนี้คือสำหรับนักธนูเลยนะสำหรับการ์ดตัวนี้นะครับ Orc Archer นะครับ แล้วก็อีกการ์ดตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นการ์ดเจ้าตัวนี้นะครับ Pirate Skeleton นะครับ อันนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับตัวนี้บอกเลยว่าเป็นการ์ดที่สำคัญมากๆนะครับเอาไว้ฟาร์ม Zeny นั่นเองก็คือฟาร์มเงินครับผมถ้าใครมีการ์ดตัวนี้ก็ยัดไว้ฟาร์มเงินครับปล่อย bot ปล่อยอะไรต่างๆนานานะครับไว้ฟาร์มเงินเนาะโอเคมันจะ ควบคู่กันนะครับกับการ์ดมารินตัวนี้นะครับซึ่งมารินและก็ Pirate Skeleton นะครับจะเป็นการ์ดดูโอแล้วกันนะถ้าเรานะครับใส่ตัวนี้2ใบและก็ใส่ตัวนี้อีกประมาณสัก4ใบอย่างนี้นะครับโอ้โหฟาร์มกระจายเพราะว่าเจ้าตัวมารินเนี่ยมันเป็น item นะครับ drop rate นั่นเองมันจะเพิ่ม rate ในการ drop item นะครับถ้าเราใช้ในการฟาร์มนะมันก็จะมี rate ในการ drop การ์ด drop อะไร drop ของที่มันมีค่านะครับมันก็จะเพิ่ม rate ให้เรานะยิ่งเราอัปเกรดเข้าไปเนี่ย rate มันก็จะเพิ่มขึ้นผมรู้สึกว่ามันมีการ์ดตัวนี้ตัวเดียวหรือเปล่าในเกมนะครับที่มันเพิ่ม rate item drop นั่นเองครับผมเดี๋ยวขอพูดตัวนี้เลยกันนะครับนี่เรามาดูการ์ดตัวนี้ครับการ์ดตัวนี้ซึ่งเป็นการ์ดที่ เกิดมาเพื่อวิไฟนั่นเองครับเป็นสายอาชีพที่โกงมากๆนะครับ ยิ่งได้การ์ดตัวนี้ออกมาโอ้โหบอกเลยว่ามันเก่งจริงนะครับเรามาดูก็ได้นะมันให้ damage ไฟนะครับนี่นะแล้วก็มี skill นะครับ skill ที่ burn ไฟได้ด้วยนะครับโอ้โหแบบโคตรโกงนะครับแล้วเรามาดูตัว skill Storm นะครับซึ่งมันโหดมากๆนะครับทำลูกอุกกาบาตนะครับตกลงมาแล้วสร้างความเสียหายนะครับไปแนวรอบๆแล้วสร้างความเสียหายโดยการ ติด burn นั่นเองครับผมโอ้โห บอกเลยว่าการ์ดตัวนี้นะครับถ้าเราไปเจอวิไฟ แล้ว วิไฟตัวไหนที่มีการ์ดตัวนี้โกงครับผม <laughs> อย่าไปสู้นะครับพยายามอย่าไปสู้นะ PVP ถอยได้ก็ถอยนะครับถอยแล้วยิงก็ได้นะถ้าเราเล่นธนูนะครับที่ใช้งานค่อนข้างเยอะมากๆนะครับแต่ละการ์ดเนาะการ์ดตัวไหนที่ผมไม่พูดเนี่ยมันคือถ้าให้สรุปก็จริงๆก็คือเป็นการ์ดขยะก็ได้นะครับเป็นการ์ดขยะก็ได้แต่ถ้าการ์ดที่ผมได้พูดออกมาเนี่ยเป็นการ์ดที่สามารถนำมาใช้งานแล้วก็ใช้งานได้จนยันจน late game ก็ได้นะครับผมแล้วมันจะมีการ์ดที่โหดๆขึ้นมาอีกก็คือการ์ด5ดาวครับ คือการ์ด5ดาวผมจะไม่ทำคลิปนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าการ์ด5ดาวเนี่ยมันดีทุกการ์ดอยู่แล้วครับผม5ดาวเนาะแล้วการที่เราจะเอื้อมการ์ด5ดาวได้นี่บอกเลยว่าเราต้อง1เราต้องเติมหนักจริงๆแล้วก็ต้องไปตีบอสติดอันดับ top มันอาจจะ drop ให้เราอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็หรือว่าเราต้องมีเงินหนาเพื่อดึงของดึงการ์ดในตลาดนั่นเองครับผมในส่วนของการ์ดใน5ดาวนะผมไม่พูดแล้วกันนะครับเพราะว่าการ์ด5ดาวเนี่ยมันเป็นการ์ดอะไรที่ เก่งอยู่แล้วนะครับทุกการ์ดนะแต่ถ้าการ์ด4ดาวเนี่ยเราก็ต้องได้มาคัดกรองนะครับได้มาเลือกด้วยว่าจะเอาการ์ดตัวไหนที่เหมาะที่สุดกับสายเรานั่นเองครับผมโอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับในการเลือกตัดสินใจว่าจะเอาการ์ด4ดาวตัวไหนมายัดเข้ากับตัวและใช้ ตามสถานการณ์ตัวเองนะครับถ้าเราดูดีๆจากที่ผมพูดมาตั้งแต่แรกนะครับการ์ดแต่ละการ์ดเนี่ยมัน มีประโยชน์หมดนะครับในการ์ด4ดาวเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่า เราจะจัดเซตนะครับไว้ทำช่วงไหนมากกว่าไม่ใช่แบบจะเอาการ์ดแค่ชุดเดียวที่เราใส่กับตัวนะครับแล้วไปใช้ทุกสถานการณ์อันนี้มันก็ไม่ใช่เนาะมันก็ต้องเก็บไว้ว่าสถานการณ์ PVP ต้องใช้การ์ดตัวนี้ตัวนี้นี้นะครับแล้วก็สถานการณ์ในการฟาร์มก็ต้องใช้การ์ดตัวนี้นะครับเวลาตีบอสก็ต้องใช้การ์ดตัวนี้นะครับเพื่อที่จะเร่งทำ damage ให้ติดอันดับนั่นเองนะครับผมโอเคคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับในการพูดเกี่ยวกับการ์ด4ดาวที่น่าใช้นั่นเองครับผมใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม